ตื่นเต้นโปรเจคใหม่แพนเค้ก เขมนิจมาแค่รูปยังไฟลุกขนาดนี้ ตัวมัมสุดหนุ่มหล่อรายล้อม แม้ว่าจะแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แต่กระแสความนิยมยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย สำหรับซุปตาร์สาวตลอดกาลอย่างแพนเค้ก เขมนิจ ที่ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งกับโปรเจกต์ใหม่ โดยภาพนี้แพนเค้กสวมชุดราตรีเกาะอกสีชมพูหวาน นั่งอยู่ตรงกลางที่รายล้อมไปด้วยหนุ่มหล่อทั้งหมด ห้า คน ไม่ว่าจะเป็นพีททองเจือ ตั๊ก นภัสกร ไนกี้ นิธิดล จีสุธิรักษ์ และเจ๋ง บิ๊กแอส แต่จะเป็นโปรเจกต์อะไรนั้นต้องรอติดตามค่ะ